และในคลิปวิดีโอนี้พี่สิบก็จะมาทำการสุ่มตัวละครนะครับผมโดยวันนี้นะครับผมพี่สิบก็ได้ทำการซื้อไข่มาเป็นจำนวน ห้าร้อย ฟองแล้วนะครับผมสิ่งที่พี่สิบต้องการหาตอนนี้นะครับผมก็คือตัวละครที่เป็นเอสคานอ shiny ริมารุ shiny แล้วก็ริน shiny นะครับผมมาดูกันซิว่า Summer Capsule ห้าร้อย ฟองนะครับผมพี่สิบจะได้ตัวละคร shiny หรือเปล่านะครับผมเนื่องจากว่า shiny นะครับมันมีสิทธิพิเศษอย่างหนึ่งครับผมที่ทุกคนไม่รู้นะครับผมอยากรู้ไหมคืออะไรผมถ้าอยากรู้กดไลค์ให้พี่สิบก่อนเลยนะครับเอาละครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวพี่สิบจะให้ดูนะครับผมตัวละครแรกนะครับผมทุกคนเห็นไหมตัวละคร เอ่อคิซาเมะนะครับผมหรือว่าเดอะชาร์กนะครับตัวธรรมดากับ shiny จะเหมือนกันเลยนะครับทุกคนแต่สิ่งที่แตกต่างกันนะครับผมนอกจากกรอบสีรุ้งก็คือตัว cosmetic ครับเดี๋ยวพี่สิบให้ดู cosmetic ร่างธรรมดาก่อนนะครับผม นี่คือ cosmetic ร่างธรรมดานะครับเป็นการใส่เสื้อแสงอุตสานะครับผมปกติเลยแต่ทุกคนดูครับถ้าพี่สิบสวมใส่คอสที่เป็น shiny ล่ะนี่ครับทุกคนมันจะมีออร่าออกมาตรงนี้ด้วยครับผมโอ้โหลูกเล่นนี่ถูกซ่อนเอาไว้นะครับผมพี่สิบก็เพิ่งมารู้นะเนี่ยวันนี้พี่สิบก็เลยจะมาสุ่มหาตัวละคร shiny ทั้งหมดในอัปเดตนี้เพื่อเก็บเอาไว้นะครับผมนอกจากตัวละครตัวนี้นะครับผมพี่สิบก็จะมีเป็น อูตะนะครับอ่ะพี่สิบให้ดูตัวละครอูตะธรรมดาก่อนนะครับผม นี่นี่คืออูตะธรรมดานะครับผมก็เป็นการใส่ชุดของอูตะตามปกติเลยนะครับผมและถ้าเป็นอูตะ shiny ล่ะอันนี้ครับตัวละคร shiny กับตัวละครธรรมดาครับผมมันเหมือนกันต่างกันแค่ตัวกรอบนะครับเดี๋ยวพี่สิบใส่ cosmetic ให้ดู แท้แด้โอ้โหครับทุกคนนี่ออร่าวิบวับวิบวับโอ้โหโคตรสวยซึ่งในวันนี้นะครับผมพี่สิบก็จะมาเปิดไข่นะครับผมเรียกว่าไข่แล้วกันนะแคปซูลนะครับแคปซูล Summer ห้าร้อยนะครับมาดูซิว่าจะได้ไปครอบครองหรือเปล่านะครับผมโอเคขออนุญาตเปิดทั้งหมดเลยทีเดียวเลยนะครับผม ตอนนี้คือพี่สิบขาดนะครับเป็นลิน แล้วก็เอ็ดคานอนะอุ้ย shiny อุ้ยริมูรุ shiny มา <laughs> โอเคเดี๋ยวพี่สิบต้องไปอีโวก่อนนะครับผมตัวริมูรุ shiny นะครับ มาอุ้ย ขาดตอนนี้ขาดลินกับเอ็ดคานอครับ มา ขอให้ได้ shiny เถิด ขอให้ได้ shiny ครับทุกคน shiny แล้วปิด job เลยแล้วพี่สิบก็จะฟาร์มหาแลก reroll หาแลกกุญแจยาวๆเลยครับ นี่แหละมีอะไรให้ทำแล้วทุกคนอุ้ยโอ้ฉลามไม่เป็นไรฉลามฉลามพี่สิบมีแล้วฉลาม shiny นะครับ อ่ะนี่ริมรุโอ้ยไม่ shiny ว่ะ โอ้ยริมรุ shiny มาอีกแล้วครับพอมาพอตัวไหนมา shiny มันมาย้ำๆตลอดเลยนะทุกคน อ่ะ อุตะพี่สิบมี shiny สามตัวนะครับผมพูดถึงอุตะแล้วอุตะก็มาเลยนะครับผมไปไปต่อ ขอตัวละครเอสคานอก่อนก็ได้อะเอสคานอพี่สิบอยากได้เอสคานอทั้งสองสองตัวนะครับผมเป็น shiny สองตัวก็คือพี่สิบจะเก็บไว้เป็นร่างก่อน อีโว กับร่างหลัง อีโว นะครับผมที่เป็น shiny นะทุกคน ซึ่ง skin มันจะต่างกันนะครับ อ่ะลุ้นลุ้น ลุ้น ลุ้นลุ้นลุ้น โอ้ยอุตะมาทำไมไม่เอาแล้ว ไม่ต้องการแล้วครับ อุ้ยเอสคานอไม่ออกเลยนะห้าร้อยโอกาสออกมันกี่เปอร์เซ็นต์อะ ศูนย์จุดเจ็ดห้า หรือเปล่า ขอเถอะ shiny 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 ต้องมา ไปเปิดไปต่อครับโอ้โหเพชรเงินนี่รวยครับบอกเลยครับ ส่วน reroll นะครับผมถ้าใครยังคิดอยู่นะครับผมว่าจะเปิดแคปซูลหรือว่าแลกอันไหนคุ้มกว่านะครับผมถ้าเน้น reroll อย่างเดียวพี่ติ๋มแนะนำให้แลกเป็น reroll โดยตรงไปเลยนะครับผมยกเว้นแต่ว่าใครอยากจะได้ตัวละคร shiny ก็มาเปิดครับผมส่วน reroll พวกนี้ก็คือของแถมนะครับได้เงินได้เพชรด้วยนะทุกคน อ่ะ นี่ นี่ไม่รู้เปิดไปกี่ร้อยแล้วนะ ขอเถอะขอเถอะ เอาให้มันจบให้มันจบในคลิปเดียว อย่าให้มี อี พี สอง อย่าให้มี อี พี โอ้เอสคานอมาแต่ไม่ shiny ครับทุกคน หรือว่ามัน shiny ไม่น่าจะ shiny นะ คือตอนนี้เราได้ครบทุกตัวละครแล้วครับต่างแค่ขาด shiny ห้าร้อยแคปซูลครับมาครบทุกตัว พอเถอะ พี่สิบจะพยายามยั้งมือ จะไม่กดรัวๆครับเดี๋ยวแบบเผื่อมันลั่นไป อยากเห็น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  shiny ก็แตกให้หน่อยครับมาให้หน่อย ขอหน่อย ขาดอีกสองตัว ขาดอีกแค่สองตัวเท่านั้น ปับปับปับโอ้โหโอ้โหเพชรเพชรเพชรทองเพชรทอง reroll อยู่นั่นแหละ ไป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  ไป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 ต่อ ต้องได้ shiny ก่อนจบอีเวนต์นะทุกคน ไปครับไปครับไปครับ เฮ้ยตัวละครไม่มาเลยเว้ย เฮ้ยเกิน เปลี่ยนทำเลไปสุ่มหน้าเอส อุ้ย shiny หรือเปล่าไม่รู้มือลั่นไวไปหน่อย ไม่ shiny ขอให้มี shiny หลุดมาเถอะ อุ้ยเออสุ่มเฮ้ยเฮ้ยเดินมาอยู่หน้าเอสคานอแล้วเอสคานอออกรัวๆเลยว่ะ shiny นะโม shiny พุทโธ shiny สังโฆ shiny สิบปีโอ้โห shiny ไม่มา ไป พี่ติดคิดว่าลินน่ะตัวละคร shiny อาจจะเอฟเฟกต์สวยก็ได้นะทุกคน ไม่มาวะ ไอ้นี่อยู่ไหนใช่นี่ ห้าร้อย รู้สึกว่า กี่ร้อยแล้วไม่รู้ ไปไปไป แต่พี่สิบเหลือแลกได้อีกประมาณร้อยหนึ่งมั่ง ฉลามโอ้โห เยอะเกินไปหรือเปล่าทุกคนอย่าลืมดูกระเป๋าด้วยนะครับผมว่ากระเป๋าเต็มหรือเปล่านะกระเป๋าเต็มนี่ได้ตัวละครมานี่น่าจะหายไม่เข้ากระเป๋าหรือเปล่าอันนี้พี่สิบไม่รู้เหมือนกันนะครับ อย่าลืมเช็คกระเป๋าก่อนสุ่มทุกครั้งนะครับปลอดภัยไว้ก่อน โอ้ใช้นี่ไม่มีจริงว่ะ โอ้โหใช้นี่หน่อยเถิด คลิกแล้วคลิกอีกคลิกแล้วคลิกอีก จะหมดแล้วจะหมดแล้ว หวังว่ามันจะได้ตอนที่พี่สิบกดไวอ่ะให้มันโอ้โหหลุด shiny ด้วยอ่ะวิธีการเช็คนะครับผมว่าได้ shiny ถ้าทุกคนแบบไม่อยากเปิดกระเป๋านะครับให้ทุกคนว้าไปที่โซน summon นะครับผมหลังจากนั้นนี่ shiny ปุ๊บ อ่ะอันนี้ไม่ใช่นี่ไม่ใช่ อ่ะทุกคนลุ้น โอ้โหไม่ได้ครับมีแต่ริโมรุครับทุกคนนี่มีแค่ริโมรุซึ่งอันนี้พี่ติดมีอยู่แล้วนะครับผม เท่ากับว่าไม่ได้นะครับอ่ะหรือว่าเพื่อความชัวร์นะครับผม search ชื่อเลยครับ shiny ไม่โผล่เลยอ่ะตะลุงอ่ะ เอ็ดคานอ แล้วก็ อ่ะ โหหลุดมาเยอะมากไม่มี shiny เลย ไม่มี shiny เลยครับมาเมื่อสักครู่พี่ติบได้ริมารุมาแล้วใช่ไหมแต่ว่าส่วนตัวพี่ติบยังไม่ได้อีโวริมารุไปนะครับผมสลามขอลองใส่แบบสลามดูที่ไม่รู้มันใส่ได้หรือเปล่านะตอนเป็นสลามเป็นสลามใส่ไม่ได้นะครับผมอาจจะต้องอีโวก่อนนะครับผมเนี่ย อีโวแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ครับ ให้กลายเป็นร่างคนครับทุกคน นี่ อันไหนเป็น shiny อ่ะพี่ติบจะล็อกไว้ก่อนนะครับ ล็อกเก็บไว้ส่วนตัวละครที่ไม่ได้เป็น shiny ก็ขายเลยครับผมลกช่องครับไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมนะครับ ขายไปได้เลยแล้วก็ อันนี้พี่สิบจะเก็บไว้หนึ่งตัวนะครับตัวละคร เอชคานอนะครับ นี่เก็บไว้ละหนึ่งตัวนะครับผมเอาไว้ใส่ skin นะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอดู shiny นะครับ สรุปเป็นตัว shiny แล้วเปิดไปขายทิ้งนะครับทุกคน อ่ะเดี๋ยวพี่สิบใส่ skin ให้ดูนะครับเอ็กคานอนี่มันใส่ได้แต่ร่างแรกเลยครับ นี่ เห็นไหมทุกคน ใส่ได้เลยแล้วก็ร่างสองก็จะเป็นถอดเสื้อครับ นี่ครับ นี่โอเคครับผมวันนี้พี่สิบก็มาทำการแนะนำนะครับผมว่าตัวละคร shiny มัน skin มันมีออร่าด้วยนะครับผม ถ้าใครชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายยาฮู